สมบูรณ์ครับ
อ้าพอจะเต็มไหม
ไม่ว่าเป็นหยังแตะก่อนดิ
<laughs> มา
คนหลายกินหญ้าแล้ว
ขอบคุณค่ะพ่อน้อมให้ยากิน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
พ่อน้อมมาเอ้ยจ้าเอ้ยจ้าเอ้ยจ้ามันคือเก็บขา
หมาก็เก็บขา
หูลู
กัดกัน
หูลูเอ้ย โอ้ยหยุดฟังเลยได้ยินเสียง หูลูเอ้ย แวะมาหาพี่ฟ้านะคะมาบอกพ่อน้อมไป ดันดันดันดินให้นะคะโฮโลโฮโลพ่อน้อม หูลูเอ้ยเป็นหยัง ฮะ เป็นหยังคือหยังลอกจอกลอกจอก ไปกัดกันมาติ ฮะ โว้ แม่โบ แม่โบฟาดไหมแม่ หัวใช่เริ่มกับไปได้เขานะ โอ้ล่ำไม่ลอยแม่พ่อยี่เต็มแม่โบ คือแม่นแต่ว่า พุ่น เห็นพี่ฟ้ากับอันพี่ปีได้กินแล้วกันโยนไม่โยนหญ้ามาเลยวะ แวะมาหาพี่ฟ้านะคะมาบอกพ่อหนอม ไปดันดินให้มื้ออื่นเศร้า เออจำได้บ่ จำได้คือเก่าจังใดก็บ่ลืมดอก
ครับที่ลงอันนั้นที่ลงน้ำมันก็ไป ล่างตัวล่างซ้ำเนี่ยมันตากปลา
เออก็ตึงคักแถว่าแม่โบแม่ จักเดือนละนั่น
โอ้ยบ่คือแล้ว
เออบ่คือดอก มึงมึงท้องเป่งออกแม่ ท้องสวดคักเลยไม่ต่างบ่ได้ไปไสยืนกินอย่างเดียวเต
โตแล้วมิตรบานออกบาน
เออ ยืนกินอย่างเดียวเลย
แต่ว่าแต่ว่าม่านนี่ลูกลูกคักเลยแหละอ้วนสมบูรณ์คัก
อ้าพอจะเต็มไหม
ไม่ว่าเป็นหยังแตะก่อนดิ
<laughs> มา
คนหลายกินหญ้าแล้ว
ขอบคุณค่ะพ่อน้อมให้ยากิน อยู่ดนบ่ได้พุ่น ถือไม้ลัดไปทาแล้ว แหงตะฟาดแม่นน้ำพุ่นนั่น
ว่าลูกแต่หนาได้บ่แต่อันสมลุมลูกสาวผมขุดไปน้ำ
นี่หอบเอาแต่แม่นั่น
ไป
นั่นนั่น
เก็บ เฮ้ยเก็บเอาเก็บเอา
หอบเอาพุ่นเห็นอ้อย
อะไรกินแนวหนึ่งกินแนวหนึ่งเดี๋ยวเก็บมา เก็บใส่หัวมาเอ้ยเก็บมา
หอบเอาลูกหอบเอาเว้ย พ่อน้อมมือตาเอาให้แม่
เก็บมา เก็บมา
บัด
เอาหอมมาให้ถือให้
อืมเนาะ เอา บัดบ้านปูเสือยังคือเป็นหลักของเขาดีเถอะฮะ
น้ำอึดจะคอยอยากครับว่า
อืมบ่อึดบ่อยาก แม่นบ่ อืม เอา เอานี่ถือเอา นี่
เอาลำเดียวพ่อลุงหนอมกินยัง
อ๋อ
ลำเดียวพ่อ
นั่นเห็นอ้อยว่างหญ้าเลยวะ
เอาลำเดียวพ่อเอาเอาลำรถลุง
เนาะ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 ถอยไปอย่างนั้น
เดี๋ยวพี่พี่อันนั้นตอนไหม
เก็บเอานั่นจ้าก่อนใจสวย
จ่ายก่อนจ่ายก่อนพ่อจ่ายพ่อน้ำกันจ่ายสวย
อุ้ยมีผมด้วย
สูงมา สูงมาเอามาพ่อถือไว้ให้ลำหนึ่ง
โอ้ย
เก็บ
อู้ตามคุณฟาดไม่แล้วเว้ย
สูงมา สูง สูงมาสูงมาอันยืนมาครับ
นี่
มันพายที่
แวะเขามาบ้านพ่อน้อมได้ทั้งกินทั้งหอ ทั้งแบกทั้งพายพุ่น
อ่านยังก็
หู
หูลู่มันเฝ้าบ้านได้เต็ม
หูรูหูรู หูรูเฝ้าบ้าน
เออ
ไปบ่ได้เก็บขา
ไปติดอัน
ถึกเขากัดหือใดบู
ผู้สาวนี่แล้ว
หัวงูไปใส่บู สงสัยหัวงูไปหาสาวอ่ะ
ของงูตัวเมียได้หรอ
เพิ่นว่าผูทั้งคู่
ผู้ทั้งคู่เลยตัวเมียว่าแม่นติ
หัวงูหัวลูกผูทั้งคู่
ตัวนี้ว่าเจ้าผู้ตัวนี้ตัวแม่
<laughs> แบกไม่ปันปันแบกหอกเนาะแบกลำอ้อยนี่เนาะ
สร้างตัวสร้างตัว
นะ
เวียดนามออก
สร้างให้คือคนให้อยู่นี่
คนให้
คนแน่นบ่มันให้
แมน
สร้างบ่ให้เด้คนให้ เออ เฮ็ดปันสร้างให้ เนาะปี น้องบ่อยู่ดอก บ่ต้องแง่งหูฟัง น้องเขาไปกินงานวันเกิด
โอ้แล้วตัดหญ้าทั้งบ้านฉันฟังบ่
ต้นบักม่วงเราติละนี่
อืม
ต้นบักม่วงใหญ่
แล้วปลูกที่ดาว
บักมี อันนี้ต้นบักมีกับต้นบักม่วง
อืมปลูกอ่อน
เราปลูกผุนตั้งนั้นเราปลูกต้นหยังเกาะบักกูด ตั้งนั้นเราปลูกต้นบักกูด น้องบ่อยู่น้องบ่อยู่บ่ต้องเขา จมมันท้ายอวบๆนะคะ มันท้ายอวบๆค่ะ
เดี๋ยวกินมากัน
<laughs> ขออีกแล้ว น้ำมือยังมีอยู่ ขออย่างเดียวเลย
ฝากให้แม่น้ำ
ผู้เช้าน้ำบ่อาบ
น่าจะค่อยอาบน้ำนอนบ้านก่อนอาบน้ำแล้วก็เข้าบ้าน
น้องบุญชูไปก่อนเลยนะคะนี่แวะไปหาพ่อหนอมอยู่นะคะ รับบทเป็นดาวเด่นบนเวที สิเป็นดาวจรัสฟ้า หรือสิหล่นจมธรณี สิมีบ่ในวันพรุ่งนี้ ตามที่ศรัทธาแฟนแฟน และขอฟังเสียงแน่นๆได้ซ้ำนี่ล่ะ ฟังเพลงไปพร้อมค่ะ
โอ้บังสู้กัน หากเป่าหน้าตรงใหญ่ ใจอยู่ใน จากที่งามแสนงาม ที่จำ น้ำตุ่มไปเนาะ
เทิบเทิบเทิบแหนมตุ่มไปใส่ว่าโอ้ผุ่นอยู่ในบ้านแล้ว แหนมเอ้ยแหนมตุ่มไม่ตุ่ม
ตุ่มเข้าบ้านแล้วตัว
แหนมตุ่มเข้าบ้านแล้วแหนมตุ่มเข้าบ้านแล้ว
เออ
โอ้มือนี่คือได้รถพ่วงอันนี้คือบ่แม่นซาเล้งพ่วงไงเสียงสิแวะหาน้องติ
สงสัย สงสัยซาเล้งห้างแล้วว่าลุงปอด
เป็นจังไดสิไปหรือสิอยู่มันคือเบรกอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวไปถาม น้องไปยางมาไปไป
โอ้แวค่ะแว เคยได้แวอยู่บ่ได้ดอก แวะอย่างเดียวสาวขาเลาะ
อยู่บนห้องหมอลำ
เคยแวะเฮียนใดก็แวะเฮียนนั่นล่ะนี่ เฮ้ย ได้อะไรจ้าแม่สี
โอ้คุณตาเราถือ โอ้ผู้บ่าวอาบน้ำเถอะ เย้ เขาจะอาบน้ำไม่เสียเสียฮะ
โอ้เอาแม่หางดีมาไว้บ้านเตะ บ่เอามาไว้ซุมื้อติยามแลงอ๋อ
ไปเที่ยวปลาตัวยังเว้น
เพราะว่ามื้อมื้อนั้นเฮามาบ่พอเนาะเฮาคิดว่าลามไว้ป่าเลย
ลำกับบ้านลำ
เอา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 สินั่ง
แหมเอ้ย
เอา เอา
แหมเอ้ยแหมเอ้ย
หม่องเคยถู เออหม่องเคยถู
เจ๊ตัว
อืม
เอาเอาบวช ได้บ่ ได้บ่แกงบ่ เดี๋ยวเทศได้บ่
มาพี่มาพี่มาพี่มาหวัดดีแม่แม่ก่อนเร็ว มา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 ปิดท้ายปิดคลิปให้แน่เร็ว
บ่เขือเทศบ่ได้
เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปวิดีโอหน้าเด้อแม่แม่จ้ากันจ้ากัน
ใจสวย ใจสวยใจสวย
จ้ากัน
เสียงด้วย
เสียง
เสียง
เสียงหวานหวาน
เสียง
เก็บใบทอนกินดิใบทอนแห่งเออ